กล้องรุ่นนี้นะคะ เขาให้ความชัดมาถึง 4K ค่ะ เวลาขยายดูน้องหมาน้องแมวที่บ้านนะคะ รับรองไม่เป็นเม็ดพิกเซลแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้งจะมารีวิวกล้องวงจรปิดที่สำหรับใช้ภายในบ้านนะคะ ของ ANONAPano ค่ะ ที่ให้ความคมชัดมาถึง 4K UHD ค่ะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าชัดมาก จะขยายจะซูมยังไงนะคะ ก็มองเห็นภาพชัดเจนค่ะ เพราะว่าเขาซูมได้ถึง 8 เท่าค่ะ แถมยังหมุนได้รอบทิศนะคะ 360 องศา อยากเห็นจุดไหนของบ้านหรือว่าบ้านใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะ ก็สามารถหมุนดูลูกๆเราในแอปได้เลยค่ะ จะพูดคุยผ่านกล้องก็ได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญมีระบบ AI อัจฉริยะที่แยกแยะได้ทั้งคนทั้งสัตว์เลี้ยง และเสียงเด็กร้องไห้แบบฟรีๆ ไม่ต้องจ่ายรายเดือนเพิ่มด้วยนะเลิศมากค่ะ เห็นฟีเจอร์เขาให้มาขนาดนี้นะคะ ในใจเราต้องคิดว่าแพงแน่ๆเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาทำราคามาได้น่ารักมากๆค่ะ ราคาพันกลางๆเท่านั้นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มเมมนะคะ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ตามความจุของเมมนะ ในกล่องนะถ้าเราซื้อมานะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็นี่ค่ะ กล้องวงจรปิดภายในบ้านตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเซตเครื่องมือนะที่เขาให้มานะคะ นี่นะคะก็สาย USB นะคะ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะคะ ที่เชื่อมต่อกับสาย USB ตัวนี้นะ เวลาใช้นะคะก็เสียบแบบนี้ค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาอีกด้านหนึ่งนะคะ เสียบกับข้างหลังกล้องวงจรปิดของเราค่ะ เนี่ยแค่นี้เราพร้อมใช้งานแล้วค่ะ เสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็ลงแอปพลิเคชันนะ ง่ายมาก ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็จะมีคู่มือค่ะ มี service card มาให้เราด้วยและนี่นะคะก็จะเป็นตัวติดกำแพงนะคะ แล้วก็มีตัวน็อตมาให้เราด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยตัวเมมมิงซื้อมา 64 กิกนะคะ ก็ถ้าเกิดใครซื้อความจุที่เพิ่มกว่านี้ก็ได้นะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาใส่ได้ถึง 512 กิกเลยนะคะ ก็เลือกความจุตามความต้องการของเราได้เลยค่ะ ถ้าใส่เมม 512 กิกเนี่ย เราอะให้กล้องนะคะ เน้นบันทึกหรือว่าแจ้งเตือนเฉพาะตอนที่เจอคนสัตว์เลี้ยงหรือเสียงเด็กร้องไห้นะคะ สามารถบันทึกได้นานสูงสุดถึง 150 วันค่ะ แต่ว่าถ้าบันทึกแบบต่อเนื่องทั้งวัน 24 ชั่วโมง ก็จะได้ประมาณ 14 วันค่ะ วิธีใส่การ์ดนะคะนี่แหงนน้องเขาขึ้นมาค่ะ เสียบการ์ดเข้าไปนะคะ ให้มีเสียงดังกึกนะ เนี่ยแบบนี้ก็ใส่การ์ดเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูดีไซน์ของเขากันค่ะ นี่ดีไซน์เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสไตล์มินิมอลนะคะ ขาวสะอาดตาสามารถเข้าได้กับภายในการแต่งบ้านของเราง่ายๆนะคะ จะวางมุมไหนก็ได้นะ เพราะว่าตัวเขาไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปค่ะ กล้องตัวนี้นะคะ เขาสามารถหมุนรอบตัวเองได้ 360 องศาค่ะ และก้มเงยได้ถึง 110 องศา แค่ตัวเดียวเนี่ยก็ส่องได้ทั้งห้องแล้วค่ะ คุ้มมากๆ จุดเด่นที่ต้องยกให้นะคะ ก็เรื่องความคมชัดระดับ 4K ค่ะ ภาพใสรายละเอียดชัดเจนซูมได้ถึง 8 เท่าค่ะ แม้ว่าเราเนี่ยจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ ภาพเนี่ยก็ยังไม่แตกเลยค่ะ มิ้งลองซูมน้องหมาน้องแมวของมิ้งนะ รู้หมดค่ะว่าซนอะไรกันอยู่ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเขามี Night Vision ค่ะ ให้รูรับแสงมากว้างถึง f 1.6 ค่ะ ข้อดีก็คือแม้จะปิดไฟมืดสนิทแล้วนะคะ กล้องตัวนี้ยังเก็บรายละเอียดได้ชัดเจน เห็นทุกความเคลื่อนไหว ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่ากลางคืนเนี่ยจะมองไม่เห็น รุ่นนี้นะคะ รองรับ Dual Band Wi-Fi 6 ทั้ง 2.4G แล้วก็ 5G ค่ะทำให้การส่งข้อมูลเนี่ยเร็วขึ้นเสถียรขึ้นดูสดผ่านแอปได้แบบไม่สะดุดเลยค่ะ หรือว่าเราเนี่ยพูดคุยผ่านแอปนะคะ ก็ชัดเจนไม่ค้างไม่หอนค่ะสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือว่ามีเด็กเล็กนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขามีโหมด AI ค่ะ แยกสัตว์เลี้ยงนะคะ แยกคนแยกเสียงเด็กร้องไห้ให้เราได้นะคะ ช่วยแก้ปัญหาเวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ยเราก็อยากรู้ว่าน้องหมาน้องแมวของเราทำอะไรอยู่ หรือว่ามีอะไรขยับเขยื้อนในบ้านเราบ้างนะคะ เราก็สามารถดูกันได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดมีเสียงดังนะคะ หรือว่ามีอะไรขยับเขยื้อนนะคะ จนมีเสียงนะ เขาก็จะแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์ของเราค่ะ เราสามารถพูดคุยนะคะ โต้ตอบกับกล้องนะคะ ด้วยระบบ Two Way Talk ค่ะ เสียงชัดเจนมากค่ะ เอาไว้ดุน้องหมาน้องแมวเวลาที่แอบซนนะคะ หรือว่าพูดคุยทักทายกับคนในครอบครัวก็ได้
สามชั้น ได้ยินเปล่า
ฉันใครเรียกฮัลโหล ได้ยินเราสองคนไหม
ได้ยิน
ฮัลโหล
โอเคแค่นี้นะ
และยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ผ่าน Alexa แล้วก็ Google Home ด้วยนะคะ และรุ่นนี้นะคะ ใครที่กังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวนะคะ เขามีโหมด Privacy มาให้เราด้วยค่ะสำหรับเวลาที่เราอยู่บ้านเราต้องการปิดกล้องนะคะ หรือว่าปิดเสียงนะคะ เครื่องนี้ทำได้ค่ะ เวลาเราตั้งโหมดส่วนตัวนะคะ เนี่ยเห็นไหมกล้องเขาจะหายขึ้นไปเลยนะ ทีนี้มิ้นจะเปิดกล้องนะ กลับมาแล้ว เราก็ถึงขั้นตอนการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันแล้วค่ะ นี่การเชื่อมต่อนะคะ ก็สแกน QR code หน้ากล่องได้เลยค่ะ นี่นะคะ เลือกภูมิภาคเป็นไทยแล้วก็ถัดไปค่ะ เข้าสู่ระบบค่ะ
Waiting for connection.
มิ้นยังไม่ได้เป็นนะคะ ก็เดี๋ยวสมัครสมาชิกค่ะ พอเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็อนุญาตค่ะ บันทึกรหัสผ่าน เพิ่มอุปกรณ์ เพิ่มนะคะ
Waiting for connection.
แล้วก็เพิ่ม Wi-Fi ค่ะ มิ้นก็ให้ชื่ออุปกรณ์เป็นชื่อนี้เลยนะคะ แล้วก็เลือกสถานการณ์ใช้งานเพื่อการตั้งค่า มิ้นเลือกติดตามสัตว์เลี้ยงนะคะ ตรวจจับบุคคลมิ้นก็จะเปิดไว้ด้วยนะ มิ้นไม่เปิดแจ้งเตือนเสียงนะคะ แต่ว่ามิ้นจะตรวจจับบุคคลไว้นะ แล้วก็ตรวจจับสัตว์เลี้ยงค่ะสำหรับเสียงร้องของทารกอ่ะ บ้านนี้ไม่มีเด็กนะคะ ก็เลยจะไม่ได้เปิดไว้นะ ถัดไปค่ะ มิ้นตั้งกล้องแบบตั้งตรงนะคะ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยเจาะติดกำแพงนะคะ ก็เลือกสลับได้กันนะคะเสร็จสิ้นมาแล้วนะคะ นี่ Hi ถ้าใครนะคะกำลังมองหากล้องวงจรปิดที่ตัวเดียวจบนะ ทั้งความชัดนะคะ อันนี้ให้มา 4K ค่ะ มุมมองนะ 360 องศาไร้จุดบอด รองรับ Wi-Fi 6 แล้วก็มี AI อัจฉริยะเพื่อคนรักสัตว์เลี้ยง ใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ เราก็รู้สึกว่าอู้ตัวนี้ตรงกับความต้องการของเรานะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ มิงอะวางลงมาให้ใต้คลิปแล้วค่ะ แล้วก็ตรงช้อปปิ้ง YouTube นะคะสำหรับคลิปนี้มิงลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ